สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้ชวนเพื่อนๆมาทำนะครับ น้ำพริกสะเดา ปลาย่างนะครับผมนะ พูดไปถูกแล้วเนาะ นะครับ มีปลาย่างมา2ตัวนะครับน้ำพริกทำเสร็จแล้วเนาะไม่ได้ ทำให้ชมนะครับมีมะระขี้นกครับจะต้มนะครับผมนะ แล้วก็มีสะเดานะครับผมนะ มาครับทุกท่านครับผมนะ ขอยกหลบก่อนนะครับผมนะ แซ่บๆไปเลยครับผม ตอนนี้น้ำเริ่มเดือดนะครับผมนะ จะลวกสะเดาขี้นกก่อนนะครับผมนะ กินสดไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่นะครับ ช่วงนี้เนาะ วันนี้ขอเป็นเมนูขมๆนะครับ มะระขี้นกแล้วก็สะเดานะครับผมนะ กับน้ำปลาหวานปลาดุกย่างนะครับผมนะ ท่านใดสนใจเมนูนี้เชิญครับผม อร่อยแน่นอนครับ เราจะลวกทีละอย่างเนาะ ขอลวก มะระขี้นกก่อนเลยนะครับผมนะ ใช้เวลาสักครู่นะครับผมมาครับทุกท่านครับ อร่อยแน่นอนครับ เมนูนี้ ช่วงนี้ก็ผักก็ไม่ค่อยโตเท่าไหร่เนาะเพราะว่า รดน้ำ เขาจะไม่โตนะเพราะหยุดการเติบโตเนาะ ทุกชนิดนะครับทั้งผักทั้งไม้ผลไม้ใบนะครับไม้ใบอ่อน ไม้ใบแข็งครับ ที่จะ สุกได้ทานเยอะก็จะมีผลไม้นะครับผลไม้ทั้งเปลือกหนาเปลือกบางนะครับผมนะครับ กำลังเริ่มสุกเนาะโดยเฉพาะมะม่วงนะครับตอนนี้เริ่มสุกนะครับผม ต้มเมา พอสะดุ้งนะครับผมนะ ลดความขมในลูกเนาะ จะลวกสะเดาต่อนะครับ เป็น สะเดามันนะครับผมนะ เขาจะมีความขมอยู่เนาะสะเดามันนะครับผมนะ ก็นี่มีเฉพาะยอด ผมไม่ต้องลวกนานนะครับสะเดามันนะครับผมนะ ก็แค่ใบสะดก็พอนะครับ ก็ ความขมของสะเดามันก็จะครึ่งหนึ่งของสะเดาป่านะครับผมนะที่เป็นดอกเนาะ รสชาตินี่ขมก็ได้เลยนะครับผมแต่ ความมันเขา เยอะกว่าเนาะ นะครับเราไม่ต้องต้มนานนะครับสะเดา เอาแค่ พอ สลบนะครับผมนะ เรามาตัดใส่จานกันเลยครับผมนะ มาครับทุกท่านครับผมนะ น้ำพริกปลาหวานปลาดุกย่างนะครับผมกับผักสะเดาเนาะทั้ง มะระ ขี้นกนะครับผมแล้วก็สะเดานะครับผม วันนี้ของผมก็เลยทีเดียวครับผมนะมาครับทุกท่านครับผมอร่อยทีเดียวครับน้ำพริก แซ่บๆเลยนะครับผมนะ เรียบร้อยแล้วครับผมมาครับทุกท่านครับผมนะ อร่อยกันเลยทีเดียวครับผมนะ น้ำพริกหวานสะเดานะครับนึกเรียกปลาดุกซินะครับผมปลาดุกย่างครับ ต้องเรียกว่าน้ำพริกปลาน้ำปลาหวาน สะเดานะครับแล้วก็มะระเนาะ มาครับทุกท่านครับผมอร่อยกันเลยทีเดียวครับ ถ้าใครสนใจของขมนะครับมาครับผมนะครับอร่อยกันเลยนะครับผม คลิปนี้ก็จบตรงนี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับผมไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับผมนะเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับผม จะได้ผลิตคลิปดีๆมาให้เพื่อนชมนะครับผมนะ นะครับ อร่อยกันเลยทีเดียวครับผม สวัสดีครับทุกท่านครับ